พี่หนูโยนกับพี่อีกหนูยังไม่พูดอะไรเลย
Stand tall. We are
เราเล่นเกมใหญ่เกมเล่นเราดิพี่ ไปคิดอะไรเยอะ มันก็สนุกแหละแต่พอยิงไม่ได้มันไม่สนุกแล้วอ่ะ
Reloading.
เกมหมาหมาที่เรารักกับพี่เข้าใจปะ
Reloading.
Track them down.
เออ ใส่ นก
Watch this.
Scanning ahead.
Your duty is not over. Here. Cool. Grenade! Reloading. Bomb buddy out. Satchel out. Satchel out. Ciao.
Reloading.
Healing you. Spike.
ทำกัน
Should run.
One enemy remaining.
เอ็ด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  อยู่ตรงพีพี่ตรงเนี้ย ว่าหนูสัตว์ตายเพื่อพี่เลยนะเว้ย ต้องเอาให้ได้นะ เร็วเร็วเร็วเออ
About collateral damage.
Raise, you powder keg. Nice work.